จากการหารายได้ไม่ประจำนะครับ ของครูสองคนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มะขามซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ปลูกด้วยเนี่ยนะครับ รับมาขายแล้วก็มาแปรรูปขายสนุกสนุกกะว่ามีเงินติดไม้ติดมือเนี่ยนะฮะตอนนี้ได้กลายมาเป็นมะขามชื่อดังที่วางขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่น จากเด็กน้อย ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้ให้เงินไปกินข้าวกินข้าวนะฮะก็เอามะขามไปขายนะครับ ตอนนี้จบมหาวิทยาลัยแล้ว มีบทบาทในการดันแบรนด์สารัชอย่างไร
ครับก็หน้าที่ที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับในตลาดเออในบริษัทก็คือคนขับรถ เพราะอย่างแรกที่พ่อแม่เขากล่าวเลยบอกว่าโอเคก่อนที่คุณจะเป็นเจ้านายใครได้เนี่ยคุณต้องเริ่มจากระดับที่ล่างสุดเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงช่องว่างระหว่างที่ผมบริษัทผมไม่ได้เข้าห้างผมก็เลยคิดว่าผมจะดันสินค้าตัวนี้เข้าไปเพิ่ม channel ก็คือจะเข้าเข้าไปขายในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆก็คือเริ่มขับรถเองมีลูกน้องคนหนึ่งนะฮะเอาที่โรงงานมาช่วยก็ช่วยกันแบบโอเคขับรถไปตั้งแต่ตีห้า ให้เอามะขามไปส่งค้นของเองอะไรเองจนกระทั่งพบปัญหาต่างๆมากมายเช่นสินค้าขายบ้างโอเคนะฮะเช็คบิลไม่ตรงบ้างหรือว่า
อันนี้ไปที่ไหนจะเข้าที่ไหนฮะ
ก็ในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆทั่วกรุงเทพนี่แหละครับนะฮะ
อืม คือปกติไม่ได้เข้าเลยเข้าแต่เซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่ครับอืมพอขายได้ก็โอเคมาเจอปัญหาต่างๆแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าโอเคเราควรจะขยาย
อืม
channel ทางไหนมากกว่าผม
กลัว monopoly ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เลยมาคิดว่าโอเคผมก็เลยมาตั้งโมเดลธุรกิจไว้ว่าการจะทำสินค้าให้ประสบความสำเร็จนะฮะเราต้องมีขั้นตอนทั้งหมดห้า step
หนึ่ง
step หนึ่งคือการพัฒนาคุณภาพของสินค้านะครับเราต้องรู้ว่าเรามีดีทางไหนอย่างเช่นเราเป็นเจ้าของ เอ่อมะขามแล้วเราต้องรู้ว่ามะขามเนี่ยสามารถจะปรับปรุงยังไงให้มันออกมาดูดีได้ซึ่งก็ต้องเริ่มจากคุณภาพนะฮะการคัดวัตถุดิบอะไรต่างๆเอ่ย
อืมอืม
เดี๋ยวมาถึงขั้นที่สองคือการสร้างแบรนด์
ครับ
ในโลกธุรกิจที่เรียกว่าตอนนี้เป็นธุรกิจของระบบทุนนิยมเราต้องสร้างแบรนด์ให้สามารถอยู่ในตลาดได้ทำให้คนหยิบจับแล้วบอกว่าโอเคอันนี้เป็นตัวแทนของเราอยากจะให้มองสินค้าของเราเนี่ยเป็นเหมือนลูกของเราว่าเขามี
ครับ อืม
character แบบไหน อย่างเช่นคำว่าจี๊ดจ๊าดของเราเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสาวๆเปรี้ยวๆหน่อย
แต่จี๊ดจ๊าดนี่มันเป็นชื่อของมะขามยี่ห้อหนึ่งนะ
ใช่ครับ อ๋อจริงๆมันเป็นชื่อ
ซึ่งเขาเรียกกันเลยว่าจี๊ดจ๊าดนะเขาใช้เป็นแบรนด์นะ
ครับ ครับผม
อืม
ก็จริงๆก็คืออ่า
แต่เขาเพียงแต่เขาจดไม่ได้ไงผมยังเข้าใจผิดเลยนะเอ๊ะ
<laughs> ครับ
จี๊ดจ๊าดนี่ตกลงจี๊ดจ๊าดนี่ของจี๊ดจ๊าดหรือเปล่าอ่าจี๊ดจ๊าดตราสารัฐอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
หรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นประเภทของสินค้าเราก็อยากจะให้สินค้าตอบโจทย์ในเรื่องของรสชาติแล้วก็ image ของตัวสินค้าเราถึงได้ตั้งชื่อนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ อืมอืม อืมอืมหมายถึงว่าคุณมีมะขามจี๊ดจ๊าดตราสารัฐเมื่อไม่นานมานี้
อ่าจี๊ดจ๊าดเริ่มเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นครั้งแรกประมาณปีห้าหนึ่งครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นการทุบสถิติการขายรายได้
อืมอืม
จากที่แต่ก่อนมียอดขายประมาณแค่สี่สิบ สิบห้าสิบ ล้าน
ครับ
ขึ้นมาเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยสินค้าเพียงตัวเดียว
อืมประมาณแปดสิบล้าน
ครับก็คือตัวนี้
นะฮะคือตัวนี้
เรียกว่าโดนมากๆอันนี้ครับก็คือการสร้างแบรนด์ตัวที่สอง
ครับ อืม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 
อ่านี่กลับมาสู่กลยุทธ์อันดับสาม
ครับ
ก็คือเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายครับ
ครับ
อันนี้สำคัญมากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะดูที่ว่าสินค้าคุณดีไม่ดีแพคเกจจิ้งดีไม่ดีแต่ทุกวันนี้คนที่เป็นเจ้าของช่องจัดจำหน่ายสินค้าหรือเป็นเจ้า Channel จะมีชัยไปกว่าครึ่ง อย่างเช่นผมเนี่ยเป็นคนชอบกินยาคูมาก
ครับ
แต่เพิ่นยาคูเนี่ยหากินยากมากถ้าผมไม่ตื่นตอนเช้ามาเจอสาวยาคูหรือป้ายาคูอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็จะไม่ได้กินในขณะเดียวกันผมแบบอารมณ์อะอารมณ์คนอยากกินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับอารมณ์คนอยากได้ของนะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นช่องทางจัดจำหน่าย
แต่ถ้าเป็น business model ก็ไง
อะไรนะครับ
แต่ business model ก็ไงว่าไอการที่หากินยากเนี่ย
<laughs> ครับ
นะฮะอย่าง Hermès อย่างเงี้ยเดินไปซื้อไม่มีไม่ได้นะ
ครับ ใช
คุณจะต้องต้องซื้อของอย่างอื่นเขาอยู่ไปซื้อไม่ได้นะแต่
่ อือฮึ
Hermès เป็นที่ปรารถนาเลย
ครับ ครับ
อันนี้คือสินค้าที่เรียกว่า limited edition
อืม
แต่เดินไปซื้อเข็มขัดธรรมดาทั่วๆไป
ครับ อันนั้นเป็นเพราะว่าสินค้ามันมีราคาสูงก็มีคุณค่าในในตัวมันมากถ้ามะขามผมโอเคอันละสองหมื่นโอเคนั้นผมก็อาจจะใช้
อืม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 
business model แบบนั้นได้
อืมอืม
แต่เพราะว่านี่เป็นสินค้าที่หากินง่าย
ครับ
แล้วก็มีสินค้าที่คล้ายๆกันอยู่ในตลาดเยอะเพราะฉะนั้นช่องทางจัดจำหน่ายสำคัญมาก
ครับ อืมอืมอืม
พอหลังจากที่
แปลว่าผมเป็นเจ้าของการจำหน่ายผมก็ทำเองได้นะผมเป็นเซเว่นผมทำมะขามเองเลย
<laughs> ครับอ๋อมีครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เซเว่นอีเลฟเว่นเอ่อแฟมิลี่มาร์ทที่
นะฮะ ทำมะขามเองเลย
ทำมะขามก็เรียกว่าเป็น private brand กันมีหลายๆเจ้าขึ้นมาซึ่งก็
ครับ อืมเป็นเป็น house brand เลย
ใช่ครับมี house brand กันเยอะมากซึ่งเขาอาจจะใช้
อืมอืมอืม
supplier เจ้าอื่นทำก็ได้
อ่ะแล้วคุณจะมีปัญหาอะไรไหม
ก็ตอนนี้ผมก็ผลิต house brand ให้เขาอยู่ด้วย
อืมอืมอืม
เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีคู่แข่ง
กระทบไหมกระทบไหม
กระทบไหม
จากเดิมเราขายอยู่แล้วมันดีขึ้นดีเจ้าของเอ่อห้างลงมาทำเองเลย
ครับ อันนี้ต้องต้องเท้าความกลับไปว่า
แล้วก็แล้วก็ บางทีแพคเกจจิ้งคล้ายๆด้วย
ใช่ถ้าอ่าอย่างมีเคสของไอ้อะไรนะคาปิโก้โซดาที่เพิ่งแชร์กันเลย
อ่าวางกันเลยไม่ก่อนนั้นนั้นก่อนนั้นนั้นไอ้
ใช่
ไอ้ โคล่ายี่ห้อหนึ่งไปอยู่ในห้างโมเดิร์นเทรดอันหนึ่งก็
ครับ
เหมือนกันวางคู่กันเลย
ครับถามว่ากระทบไหมต้องกลับไปดูว่าแบรนด์คุณแข็งแค่ไหนเพราะว่าสุดท้ายถ้าแบรนด์คุณแข็งปุ๊บโอเค
อืม
ต่อให้มี house brand มา ก็จะเป็นแค่การแชร์การตลาดกันแต่ว่ายอดคุณจะไม่ได้ตกมาก
อืมอืมอืม ครับอืม
ครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าแบรนด์คุณไม่แข็งเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่ง
แบรนด์สารัฐแข็งไหม
ในส่วนตัวผมว่าคนยังติดภาพคำว่ามะขามเพชรบูรณ์
อืมคุณสารัฐมีวิธีสร้างแบรนด์สารัฐยังไงครับ
ก็หลังจากที่เราสร้างแบรนด์นะครับ ก็ต้องอย่างที่บอกว่าต้องเริ่มจากคุณค่าและคุณภาพของสินค้าก่อน
ซึ่งตัวอื่นบางทีเขาผมไปถามเขาก็บอกเขามีอย่างนี้หมดเลยนะ
ครับอ่าตอนนี้
คืออันนี้มันเป็น basic เลยอะว่าสินค้าต้องมีคุณภาพใช่
ใช่ครับอ่ะของดี อ่าครับแต่ผมกล้ารับประกันเลยว่าของที่อยู่บน shelf เนี่ยนะถ้ามาจากเพชรบูรณ์จริงๆ คุณค่ามันต่างกัน
คือผมเนี่ยก็ไปซื้อได้ในเพชรบูรณ์น่ะ
ครับ ใช่ครับ แต่คุณหาซื้อได้ง่ายไหมนะครับคุณต้องขับรถไปสี่ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่า
ใช่ไหม อ๋อก็ไม่มีปัญหาเราให้ซัพพลายเออร์มาส่งสิครับผมไม่ต้องขับเองเหมือนเราซื้อข้าวไม่ใช่เราต้องไปซื้อที่นาที่ไหนล่ะ
โอ้โหโอเค อ่ะอย่างนั้นก็ดีครับ อือฮึ
เขาก็มาส่งไงฮะครับ
ครับแต่อย่างน้อยเราก็แบรนด์ของเราก็มีคำว่ามะขามจากเพชรบูรณ์เพราะเราเป็นเจ้าที่มาจากเพชรบูรณ์เจ้าเดียว
อืม แต่ถ้าเกิดผมไม่สั่งเพชรบูรณ์ผมเขียนเพชรบูรณ์ได้ไหมล่ะ
โอ้ก็ได้ครับแต่ว่า
ผมก็เขียนได้ไม่แสดงว่าเนี่ยมันไม่ต่างไง
อืม
คนอื่นทำได้ถ้าคนอื่นทำเราทำได้คนอื่นทำได้มันก็ไม่ต่างแสดงมันไม่มีขวากหนามไง
ครับ อืม
อืม
อ่าจริงๆนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ง่ายเพราะว่าเวลาผมออกสินค้าอะไรมาเนี่ยก็จะมีคนเลียนแบบละล่าสุดไปเจอมาใน
ใช่ทำได้เลยฮะ
Modern Trade ก็ทุกอย่างเหมือนตัวนี้เลยยกเว้นสีฝากับสติกเกอร์แค่นั้นเอง
ครับ ฮะเขาทำสวยกว่าเราหรือเราสวยกว่าเขา
ครับ ของผมหวังว่าของเขาของเราจะสวยกว่าผมก็ต้องบอกว่าของผมสวยกว่านะ
ครับ เอาถ้าเป็นผมเนี่ยนะผมเลียนแบบคุณผมจ้างแพ็กเกจนักออกแบบ
<laughs> ครับ
packaging ระดับบนเลยนั่นเลยเอาทำเล่นไปนะที่ผมคุยเนี่ยนะมีโรงงานโรงงานหนึ่งเขาขายทุกเจ้านะแต่เจ้านี้
ครับ ครับ อืม ครับ
packaging สวยจ้างพรีเซนเตอร์ดีเขาเด่นเลย
อืม
หรือผมไปคุยกับเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไส้กรอกอีสานยี่ห้อหนึ่งเขาขายทุกเจ้านะมีอยู่เจ้าไส้กรอกอีสานนี้ไปนะไปปรากฏโอท็อปชนะอีก
ครับ อ๋อ
ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนทำเขาไปซื้อมา
อ่าจริงๆนี่ถือเป็น shortcut เหมือนกัน
อ่า
ครับ
แล้วยังไงต่อฮะสั้นยังไงต่อครับผม
<laughs> โอเคอีกอย่างหนึ่งที่ที่สำคัญเลยฮะก็คือว่าเราต้องออกผลิตผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้ามาให้มีความต่อเนื่องเหตุผลหนึ่งที่ซัมซุงเนี่ยประสบความสำเร็จในการจำหน่ายสมาร์ทโฟนก็คือเขาออกมาทุกรุ่นเลย
ฮะ แต่กำไรก็น้อยนะ Apple Apple ล่าสุดเนี่ย Apple iPhone หกเนี่ยนะ
ใช่กำไรเขาน้อย ครับ ครับ ครับผม
กำไร มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะเขาออกรุ่นสองรุ่นเอง
ไม่แปลกครับเพราะเขาออกสองรุ่นแต่ว่าซัมซุงเนี่ยออกไปหลายเจ้าเพราะฉะนั้น
ครับ
Market Share ก็จะกระจายไปแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เขาได้คือเขาได้
อืมอืม
awareness ครับอย่างน้อยโอเคถ้านึกถึงมาตอนนี้มือถือ Android ทุกคนก็นึกถึง Samsung แต่ที่ Apple เนี่ยตอนนี้มันก็จะเป็นประเภทลูกค้าที่ว่าต้องเป็น fanboy ของเขาเป็นลูกค้าที่มีความซื่อสัตย์แต่อย่างน้อย
อืมอืมอืม หมายถึงว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ซัมซุงใช่ไหมวางไปหมดเลย
Samsung ครับ อืม
คุณก็จะมีหลาย เอส เค ยู สิ
อ่ะอย่างน้อยเราก็ได้
หลาย Product Line
awareness เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างนั้นอย่างที่ที่เราบอกกันตอนแรกว่าโอเคสารัชเนี่ยจะได้ชินยังไงก็บอกว่าจะจาก awareness
อืม อ่ะงั้นถาม อ่ะงั้นถามคุณสารัตว่าคุณสารัตมีจะสร้างความตระหนักรู้ในแบรนด์ยังไง
อ่ะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องเพิ่ม channel ในการจัดจำหน่ายสินค้านะครับอย่างตอนนี้โอเคผมอาจจะจัดจำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ในร้านเอ่อ Modern Trade บ้างบางสาขาต่อไปผมก็จะขยาย channel ให้มันมากขึ้นช่องทางจัดจำหน่ายทุกครั้งที่คุณไปเดินห้างหรือว่าทุกครั้งที่คุณแบบมีความรู้สึกอยากกินมะขามคุณจะได้ต้องเจอสินค้าของผมวางอยู่บน shelf
ทำไงให้มันขายดีอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไปขายตามเชลฟ์เยอะๆเนี่ยเกิดมันสินค้ามันไม่ไปอ่ะ
ครับ อือฮึ
อันนี้คือคุณ push นะ
ครับ
ที่คุณพูดนี่คุณ push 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 marketing นะคือผลักสินค้าลงตลาดแต่ว่าสินค้าที่เจ๋งจริงๆก็
ครับผมแน่นอนครับ สินค้า สินค้าต้องตัวต้อง push ครับผม ครับ
pull marketing นะ
อืม
คือหมายถึงว่าคนเนี่ยอยากได้แห่กันไปซื้ออ่ะ
ครับผม คือผมไม่ได้เป็นสินค้าที่ว่าโอเคเฮ้ยคุณอยากได้มะขามเนี่ยโหชีวิตนี้ฉันต้องกินมะขามสักครั้งให้ได้อันนั้นคือผมอาจจะใช้
อืมอืมอืม
pull marketing ได้เพราะฉะนั้น
อืม
push marketing เนี่ยผมต้อง push ที่การตลาด
อืมอืมอืม
อย่างแรกที่ผมต้องทำก็คือการตลาดทางสื่อออนไลน์ซึ่งสามารถทำได้ง่ายในช่องทางของ Facebook อะไรต่างๆสำหรับสำหรับใครที่เริ่มต้นธุรกิจนะฮะอาจจะไม่ต้องใช้พรีเซนเตอร์ที่มีค่าตัวสูงก็ได้ผมคิดว่าคุณอาจจะไปจ้างคนที่มีชื่อเสียงในในโลกของออนไลน์อย่างเช่นโอเคแม่บ้านมีหนวดอย่างนี้นะฮะ
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงให้มันโดดเด่น อ่าแม่บ้านติดหนวดใช่ป่ะ
อ่าใช่อย่างนี้เรา
คุณใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้ครับอยากอยากติดต่อเหมือนกันนะติดต่อมาได้นะ
อ่า อ่า ครับครับ
ก็คือถ้าแบบว่าค่าตัวเขาไม่ได้แพงพอได้ ทำการตลาดตรงนี้นะครับมันเป็นมันก็เป็นการพูดสินค้าทำให้เกิดการตระหนักถึง
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องใช้ budget ในราคาสูง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมถามคุณสารัตว่าใน
ครับ
สามสี่ อย่างที่คุณสารัตพูดมาอะไรเป็นต้องมาก่อน
ต้องมาก่อนก็คงเป็นคำพูดที่เหมือนพูดกันทุกอยู่แล้ว
คือหนึ่งก็คือว่า
คุณภาพ
Product
ครับ
หรือว่าสินค้าที่มีความแตกต่างคือคิดรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างออกมา
ครับ ครับผม
หรือสองคือการคิดบรรจุภัณฑ์ซึ่งมีความแตกต่างออกมานะฮะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยจะเก่งอย่างกรณีของโตเกียวบานาน่า
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะเขาจะแปลกแตกต่างออกมาใช่ไหมฮะหรือว่าอย่างคุณที่พูดแบบนี้ซึ่งเป็นอันนี้เหมือน
ครับ ครับ ซองขุ่นอ่า
ซองเซิร์ฟที่เป็นแบบเมืองนอก
สไตล์ญี่ปุ่นเลยไอ้ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะอันอย่างเงี้ยมะขามแบบนี้ก็เป็นมะขามที่เรากินกันสมัยเด็กๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ก็เด็กๆเหมือนกันแต่ว่าเราจะกินแบบเป็นมะขามหยีมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วคนจะชอบกินแล้วกินอีกเป็นมะขามเบรกแตกไปอันนี้หยุดไม่อยู่ฮะ
ถูกต้อง ใช่อ่าตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับอันนี้ อ่าพัฒนาเพิ่ม ถูกต้องครับ
อะไรฮะคุณให้ความสำคัญกับอะไรหนึ่งรูปแบบของสินค้า
อือฮึ
สองแพคเกจจิ้งที่แตกต่างสามการตั้งราคาที่ทุกคนจับต้องได้หรือสี่การสื่อสารการตลาดห้าการพุชสินค้าลงไปให้มีเยอะแยะก็เรียกว่า
ครับ
everywhere
ตอนนี้ผมว่าผมให้น้ำหนักไปทางที่การรักษาคุณภาพของสินค้า
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตลาดที่ผมอยู่เนี่ยเป็นตลาดที่มีบาเรียต่ำถ้าพูดกันตามตรงคือสินค้าที่อยู่บนเชลฟ์เนี่ยทุกคนคือระดับ เอส เอ็ม อี ถึงระดับบริษัทที่มีระดับกลางขนาดใหญ่
ซึ่งบริษัทใหญ่เขาก็จ้างคุณทำแล้วนะ
สามารถ สามารถออกสินค้าแพคเกจจิ้งมาให้คล้ายๆกันได้เกิดการแข่งขันตรงนี้สุดท้ายแล้วสิ่งที่ลูกค้าเลือกจริงๆสิ่งที่ทำให้แบรนด์สารัชอยู่กับตลาดทุกวันนี้ก็คือรสชาติของสินค้า
ฮะ ฮะ อืม อืม
แล้วก็เป็นความมี value added
ครับ
ในความเป็นเพชรบูรณ์ของมะขามของเรา
ครับเอาละฮะคุณสารัตครับผมฝาก สารัตไว้กับท่านผู้ชมครับ
ครับก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับที่ทำธุรกิจอยู่ข้างนอกอยากให้มีแรงบันดาลใจนะครับในการทำธุรกิจชีวิตนะครับมันไม่ได้เรียบง่ายนะฮะมะขามเนี่ยก็จะมีเปรี้ยวมีหวานมากมันก็เหมือนกับชีวิตของคนนะครับจะต้องเจอเรื่องชีวิตขมขื่นแล้วสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าเรามีความตั้งใจจริง ทำอะไรครับทำไปเลยครับอย่าอย่านอนเฉยๆแพลนแล้วอย่านิ่งนะครับ ทำเพราะทุกอย่างความผิดพลาดคืออาจารย์ของความสำเร็จนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้
ครับและนี่ก็คือคุณสารัตนะฮะอายุน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านใช่ไหมฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงพิชิตธุรกิจโดย เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
นะครับ
หมายถึงว่าคุณมีมะขามจี๊ดจ๊าดตราสารัตเมื่อไม่นานมานี้
จิตจาเริ่มเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นครั้งแรกประมาณปีห้าหนึ่งครับแล้วก็เป็นการทุบสถิติการขายรายได้
อืมอืม อืมอืม
จากที่แต่ก่อนมียอดขายประมาณแค่ สี่สิบห้าสิบ ล้าน
ครับ
ขึ้นมาเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยสินค้าเพียงตัวเดียว
อืมประมาณแปดสิบล้านนะฮะคือตัวนี้
ครับก็คือตัวนี้ เรียกว่าโดนมากๆอันนี้ครับก็คือการสร้างแบรนด์ตัวที่สอง
ครับ อืมอืมอืม